ดีค่ะ มื้อนี้แม่แซ่บแล้วมาเฮ็ดแนวกินแลงมาเบิ่งเด้อ แกงเห็ดหาว เห็นบ่ เห็ดหาวซื้อมาแต่ตลาด ฟองถมน้ำยา แกงเห็ดหาวกับลวกหอยแครง ลวกหอยแครงกับทอดซี้นหมู
เอามันไปนอนก่อน
มีเห็ดขาว ตัดตีนแล้วละ ก่อนอื่นก็เตรียมน้ำไว้ก่อน น้ำค้างไฟไว้ น้ำแกงเห็ด ค้างไฟไว้ให้เดือดๆ ก่อน แล้วจั่งปรุง เปิดแก๊ส
นอนเพ้อ ทีบเอ็ดดีๆ
พริก พริกสด ตำใส่แกงเห็ดกับตำไอ้น้ำจิ้มหอยแครงนำกัน ตำซะเดียวแล้วเลย
ไปไปไป
เสียงเสียบ
บ๊ายบาย
เสียบ เสียบแล้วแล่นเข้ามาแล้วเด้ แล้วเด้ดึงไว้แทน
แต่เอ๊ะ บ๊ายบาย
มาเลยกลุ่มแซ่บมื้อนี้
บ๊ายบาย
ตำน้ำพริกก่อนเด้อ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย พามันแตกวะ ทีบ ไปเจริญว่าจะบิดตับ เนี่ยยิ้มหวานเบอร์เศร้าก็ยิ้มละ เพียดปูน้ำเพียดปู
แซ่บเสื้อชูรสจักหน่อย ชูรสกันมาพริกกระเด็น ใส่หน่อยๆ แล้วก็ทำเสื้อหม้ออีอยู่ พริก อันนี้ใส่ทับเอ็ดน้ำจิ้มหอยแครงกับเสื้อแกงเห็ดนำ เลยเสื้อหลายจักหน่อย แบบ เสียงดังจักหน่อยเด้อ นี่เฮ็ดละ นี่ก่อน เราสิเตรียมน้ำจิ้มต่ออยู่ น้ำจิ้มหอยแครง แกงเห็ดไม่ต้องใส่หลาย ใส่ส่ำนี้ก็พอ เผ็ด อีกจักหน่อยเนาะ นี่ เฮาเฮ็ดน้ำแกงเห็ดขาวจ้ะตอนนี้ มะพริกที่เหลือเฮาเอาไว้เฮ็ดน้ำจิ้มหอยแครง เฮาปรุงน้ำแกงเห็ดซะก่อน น้ำปลา บ่ต้องใส่หลาย ปลาแดก ตอนมันมา ปลาแดกทัพพีหนึ่งจ้ะ จะได้ไม่เค็ม นี่ ผงชูรสอีก ชูรสอีกช้อนหนึ่งเต็มๆ นี่ คน ตอนนี้เราเตรียมน้ำแกงเห็ด ถ้าน้ำแกงเห็ดเดือดแล้วก็เอาเห็ดขาวเสิ ระหว่างเฮาท่าน้ำแกงเห็ดเดือด เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนนะจ๊ะ น้ำจิ้มหอยแครง มีมะนาว นี่มะนาว เราตำพริกเสร็จแล้วก็ซื้อ <coughs> กลิ่นน้ำแกงเห็ดเป็นตาจางแท้น้อย มันผักหอมตัวนี้ น้ำปลา ต้องใส่หลาย แล้วก็นิดหน่อย น้ำตาล นี่เกลือ นี่น้ำตาล นี่น้ำตาล น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงก็ได้ อันนี้มันมีทรายขาว น้ำตาลจักหน่อย โอ้ย แซ่บจ้ะ นี่ก็มะนาว เฮามีเสื้อหลาย เสื้อซีกนึงน้อยๆ มะนาวน้ำหลาย มะนาวตลาด ซื้อเพิ่มไปนำ ที่เดิม ตำซะก่อน นี่ตำแห้ง น้ำจิ้มแม่แซ่บเองง่ายๆ <laughs> คาวเดียวก็แล้ว อันนี้ก่อน ตักใส่ถ้วยก่อน เตาอยู่ไหน เสียงคนน้อย แซ่บ
เต่าเอ๋ยเต่า เต่า
นี่ผักชีหอมจ้ะ ชีหอม หั่นใส่น้ำจิ้ม โอ้ เสียงดังนะลูกเอ้ย เสร็จแล้ว ใส่น้ำจิ้ม
ฮ้องแม่ดู ฮ้องพ่อดู ฮ้องยายดู ฮ้องเล็กดู ฮ้องหนูดู ฮ้องย่าดู
นี่
ฮ้องปู่ดู
น้ำจิ้มหอยแครง
ฮ้องปันดู
แม่บัง
ปัน
จิ้มหอยแครงสูตรแม่แซ่บ
ฮ้องเอิญดู
เอ็ดง่ายๆ คาวเดียวก็แล้ว
ฮ้องตาดู เก่งจังเลย นะคะ เอาอีก เอา ฮ้องแม่ดู ฮ้องพ่อดู ฮ้องปู่ดู ฮ้องย่าดู ฮ้องเล็กดู ฮ้องอานูดู
แซ่บมากวน
ฮ้องปันดู
แซ่บมากวนปู่
เต่าเอ๋ยเต่า ไหน
น้ำเห็ดเดือดละ
ปลา ไม่ใช่ปลา
น้ำแกงเห็ดกำลังเดือด เฮาก็เสิร์ฟเห็ดขาวลงไปนะจ๊ะ
เออ
ส่วนผสมก็มีไม่เผื่อหลาย มีแต่ผักเห็ดขาวกับผักอีตู่
เปื้อนนะ เปื้อนนะ เปื้อนแล้วโทรศัพท์
ก็ปรุง ว่าแต่ปรุงน้ำมันแล้ว ถ้ามันเดือด
เปื้อนนะ แม่ไอ้เปื้อ ตามันจะเปื้อน
แล้วก็คน นี่เห็ดขาวเสร็จแล้วละ นี่เบิ่ง เฮาเสิร์ฟเห็ดลงไปแล้วก็ท่าให้เห็ดสุก นี่เห็ดขอนขาว ท่าให้เห็ดสุก เห็ดสุกแล้วก็เฮาก็เสิร์ฟผักอีตู่ ก็เป็นอันแล้วนะจ๊ะ แกงเห็ดหาว แล้วก็ท่าเอ็ดโละหอยแครงว่าแต่นี่ หอยแครงซื้อมาแต่ตลาดนำย่า ย่าตึง แกงเห็ดขอนขาวกับลวกหอยแครงกับทอดซี้นหมูเด้อจ้า ทอดซี้นแห้งมื้อนี้ ย่าตึงฝากซี้นแห้งมาเฮอแสบน้อยขี้ดื้อ เฮาก็ปิดฝาก่อน ปิดฝา ท่าให้เห็ดสุกแล้วเฮาจั่งเสิร์ฟผักอีตู่ แล้วก็แล้วจ้ะ นี่ โอ้ย เป็นน้ำจิ้มหอยแครงแม่แซ่บที่ตำแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะ น้อยๆ เฮ็ดง่ายๆ <laughs> สูตรแม่แซ่บ นี่พอ 2 นาทีแล้วเลยน้ำจิ้ม นี่จานเตรียมไว้เสิร์ฟหอยแครง ของหวานก็มีแตงโมเด้อจ้ามื้อนี้ กับมะส้ม เดี๋ยวเฮาท่าแกงเห็ดสุกแล้วก็เฮาก็โละหอยแครง ทอดซี้นหมู นี่ตอนนี้เห็ดเฮาก็สุกแล้วนะจ๊ะ นี่ เห็ดสุกแล้วเฮาก็เสิร์ฟผักอีตู่ ผักอีตู่ลงไป ผักอีตู่จ้ะ เสิร์ฟหลายจักหน่อยมันจะหอม ใส่ผักอีตู่ลงไป คนจักหน่อย กะซีม ไหมล่ะ แซ่บ แซ่บหลายมา ฮ้อน แซ่บละ ปิดฝาแป๊บนึง นี่แกงเห็ดเฮาแล้ว แล้วเฮาก็ค้างน้ำโละหอยแครงมาตัวนี้ ตั้งไว้นี่ก่อน
ให้แม่ดู
แม่
จ๋า แซ่บฮ้อง นี่น้ำโละหอยแครงเฮาเอ็ดน้ำน้อยๆ ล้างไป
ใส่มาม่าไป ใส่พริกขึ้น
ถ้าให้น้ำเดือดก็โละหอยแครง
มันเรียกว่า
หอยแครง อันนี้จึงเอาเฮ้อ
พีท เอ็ดดีๆ พีท
มันก็ตักแกงเห็ดใส่ถ้วยซะก่อน
ไป
ไม่ไป
ไม่ไปค่ะ ขี้ดื้อ เสียขี้ดื้อ เห็ดทำฮ้อนๆ หอมๆ ของผักอีตู่ เทหม้อเลย ใส่น้ำ ซดน้ำฮ้อนๆ ใส่ตู้มันจะไหน
ไปอุ้ย เนี่ย เนี่ย ตีคนแปะไปเลย ตีแปะแปะไปเลย
เจ็บแลนอยู่แลนออกมาเลย
บอกมันได้พาไป
โอ้ เสียงฮ้องนะ จะ
อยู่ไหน
ไป นี่ เด้อจ้า ข้าวแลงแม่แซ่บ หอมบ่ แกงเห็ดฮ้อนๆ เตรียมจานผัก จานผักไว้ถ้าเสิร์ฟหอยแครง นี่ มีแก๊สจะหน่อย น้ำเดือด นี่เป็นเนื้อแห้งจ้ะ เนื้อหมู เนื้อหมูตากแห้ง เนี่ยตึงฟาร์มเธอแซ่บ กับข้าวแซ่บ มันกินยาก เราก็ตัดเพิ่ม มันทอดจะทอดสบาย เส้นยาวโพด นี่น้ำโละหอยแครงเฮาเดือดจัดแล้วจ้ะ นี่เฮาก็เทหอยแครงลงไป นี่หอยแครง อย่าตึง เอาเถอะ แม่แซบไม่ได้โละหลายมื้อนี้ เทลงไป นี่ สูตรแม่แซบมีได้โละเหิง แต่ว่าประมาณ 2 นาที 2 นาทีกว่า พอสุกๆ ส่ำนึง นี่ รอท่าแป๊บนึง แม่แซบเฮ็ดน้ำหลายโพดเนาะนี่
ลองบีบก็มี ไหน
นี่ก็ว่า
เกลือนะตุ๊ก
แป๊บนึง นี่แกงเห็ดฮ้อนๆ แกงเห็ดแล้ว ถ้าหอยแครง นี่ผ่านไป 2 นาทีละ หอยแครงเฮาสุกแล้ว ก็ฮ้อนๆ หาแนวจับก่อนเด้อ หอยเฮาได้ที่แล้ว เฮาเท ร้อย ผ่อนแก๊สลงก่อน เหลือทอดเนื้อหมูจ้ะ ไม่ได้ทอดเห็ดแห้ง ตั้งกระทะแป๊บนึง ทอดเนื้อแห้ง ร้อน เทลง เรียบร้อย ถ้วยน้ำจิ้มใส่นี่ นี่หอยแครง ลวกหอยแครง ทอดเฮ็ดกับข้าวแซ่บ หรือทอดเนื้อหมู พอแล้ว ใส่น้ำมันน้อยๆ อันนี้พอ ถ้าน้ำมันเดือดแป๊บนึง น้ำมันเดือดแล้ว ผ่อนไฟ ไฟฮ้อน ใส่เนื้อหมู ถ้าแป๊บนึงก็แล้ว นี่ อันนี้กับข้าวแลงของแม่แสบมื้อนี้นะจ๊ะ มีทอดเนื้อหมู ทอดซี้นแห้ง ซี้นหมูตากแห้งกับนี่ลวกหอยแครง น้ำจิ้มแม่แสบเอ็ด แล้วก็นี่แกงเห็ดหาวฮ้อนๆ แกงเห็ดหาว ซดน้ำฮ้อนๆ กินข้าวแลง มีของหวานก็มีแตงโม นี่ เป็นครับ กินข้าวแลงนำกันเนาะจ้า มาเด้อจ้า แฟนคลับทุกผู้ทุกคน กินข้าวแลงนำกันเด้อ